สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับเช้าวันพุธนะ ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเอ่ย ปิดเทอมทั้งทีเนาะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วอย่าลืมนะ อย่าลืมห่อปกสมุดกันด้วยนะทุกคน เปิดเทอมมาก็หน้าฝนเลย ระวังสมุดหนังสือจะเปียกเอานะคะ พี่บุ้งกี่เป็นห่วง รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมจะป่วยเอานะ หลายๆพื้นที่มีฝนตก ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ น้องๆทุกคน และคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับการรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ หลังแรกของวันนี้ก็สวยไม่เบาเลยนะคะ น้องๆทุกคน ผลงานชิ้นแรกของวันนี้ก็เป็นผลงานของน้องข้าวฟ่างนั่นเองค่ะไปเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปดูภายในบ้านกัน สีของบ้านนี้น้องข้าวฟ่างเลือกเอาสีที่สวยมากเลยนะคะ เข้ากันสุดๆเลย ภายในบ้านก็มีหน้าต่างที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกด้วยนะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ แล้วอีกทางด้านนี้ก็เป็นมุมโปรดพี่บุ้งกีค่ะ เป็นยังไงล่ะคะทุกคน ไอดีแรกวันนี้พี่บุ้งกีก็อิ่มพุงกางอีกเช่นเคย กินอิ่มก็ต้องนอนหลับใช่ไหม ชั้นสองนี้ก็สวยมากๆเลย น้องข้าวฟ่างทำสวยนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนก็ตกแต่งดูลงตัวไปหมดเลย ไม่ได้ยอนะ สวยจริงๆ มีระเบียงที่มองวิวด้านนอกด้วยค่ะทุกคน น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี บ้านของน้องข้าวฟ่าง ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ น้องทำแยกออกมาก็สวยอีกเหมือนกัน และการตกแต่งรอบๆบ้านก็สวยมากๆเลย นี่พี่บุ้งกี่ไม่ได้อวยนะ สวยจริงๆ ใครอยากได้ ไอ ดี ก็ตามนี้เลยนะคะ ให้อีกรอบไปเลยค่ะ บ้านหลังสวยๆแบบนี้พี่บุ้งกี่ชอบ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองของวันนี้เลยค่ะ เป็นผลงานการก่อสร้างของน้องมินินะคะ ฝากข้อความด้วยนะว่าเกือบลืมใส่ชื่อ เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเกิดลืมใส่ชื่อนี่อดได้รีวิวเลยนะคะ ยังไงน้องๆหลายๆคนเวลาคอมเมนต์นะ ก็ต้องใส่ชื่อเล่นด้วยทุกคนเลยนะคะ ส่วนผลงานชิ้นนี้ของน้องมินิน้องทำเป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านที่อยู่บนน้ำด้วยนะคะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรพี่บุ้งกี่ก็ไม่รู้จักซะด้วยสิ เขาเรียกว่าอะไรนะแอดมิน เขาเรียกว่าอะไรนะ หมู่บ้านที่สร้างบนน้ำแบบนี้นะ โอ้ แอดมินก็บอกว่าไม่รู้อะทุกคน <laughs> ทำไงดีพี่บุ้งกี่จะไปถามใครดี แต่แต่ละหลังนี้มีของกินด้วยนะ คือสร้างเป็นหมู่บ้านเลยน่ะ มีทุกอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็มีที่พี่บุ้งกี่ชอบมากๆเลยก็คือร้านอาหารหลายร้านมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวมันไก่ ส่วนทางด้านนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ มีป้ายชื่อของน้องมินินั่นเอง มีร้านเค้กด้วยนะ อุ้ยมีแบบว่ามีของกินคือเยอะมากๆ เหมือนตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยทุกคน <laughs> พี่บุ้งกี่โอเวอร์ไปหรือเปล่า น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ของน้องมินิตามนี้เลยนะคะ วันนี้แต่ละ ไอ ดี สวยมากๆเลย มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามนะคะ ของวันนี้เป็นผลงานของน้องแบมค่ะ น้องแบมฝากข้อความไปด้วยนะทุกคน ฝากข้อความว่าไงนะแอดมิน
ไอดีก่อนหน้าผิด เพิ่งแก้ไขให้ถูก
นี่เป็นไงวันนี้โชว์เสียงแอดมินด้วยนะทุกคน นี่ก็เป็นตู้เย็นของโปรดพี่บุ้งกี่เป็นไง ไอ ดี ที่สามพี่บุ้งกี่ก็ยังได้กินอยู่ดีใช่ไหม แต่บ้านของน้องแบมหลังนี้ก็สวยดีนะคะ ถึงสีจะคุมโทนออกสีเทาๆเนาะ จะสีไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ออกเป็นสีเทาเป็นโมเดิร์นสีเทาก็สวยไปอีกแบบนะคะ น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ของน้องแบมก็ตามนี้เลยค่ะ ไอ ดี ที่สี่ของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของใครนะคะแอดมิน
เป็นผลงานของน้องบุ๊กเองค่ะ วันนี้มีไอดีมาให้รีวิวค่ะ เป็นบ้านผู้หญิง
อะไรคือบ้านผู้หญิงไหนเอามาอ่านสิ ไหน อะไรคือบ้านผู้ อ๋อ น้องเขียนผิด บ้านผู้หญิง โอ้ย เธอนี่ก็พูดไป <laughs> เป็นบ้านของโฮมเกิลนั่นเองค่ะ น้องบุ๊กได้ทำการรีโนเวทบ้านโฮมเกิลตกแต่งขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็สดใสสวยงามดีนะ สไตล์เด็กน้อยเนาะ น้องบุ๊กอายุเท่าไหร่เอ่ย ยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีด้วยนะคะ ตรงมิเกียเป็นสระน้ำน่ารักมากๆเลยนะทุกคน ส่วนทางนี้ค่ะเป็นห้องใต้หลังคา เห็นไหมทุกคน ขนาด ไอ ดี ที่สี่พี่บุ้งกีก็ยังมีซูชิกินด้วยอ่ะ ตกแต่งห้องใต้หลังคาได้ออกมาดูดีนะคะ น้องบุ๊กเก่งมากๆเลยค่ะ ยังไงพี่บุ้งกีก็เป็นกำลังใจให้ทำบ้านสวยๆไว้ให้พี่บุ้งกีรีวิวนะ น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี อยากจะมาดูน้ำพุหน้าบ้านโฮมเกิร์ลก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หลังสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้อง
อุ่นใจ
<laughs> ต้องตบมือไหม <laughs> ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น โอเคค่ะ บ้านหลังนี้ของน้องอุ่นใจนะทุกคนเป็นบ้านเปล่านั่นเองค่ะ แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ มันใกล้เปิดเทอมแล้ว พี่บุ้งกี่ไม่สามารถจะจัดกิจกรรมให้ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆน่าจะไม่ว่างทำเนาะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนั่นเองต้องเตรียมตัวเข้าโรงเรียนนะคะ น้องอุ่นใจต้องไปตกแต่งแล้วส่ง ไอ ดี มาให้พี่บุ้งกี่ใหม่เลยนะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่บุ้งกี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย